ครูนิน คันไหนครับ นั่นแหละนั่นแหละของ Ford Everest นั่นแหละนะโครงมันที่อยู่ข้างพี่นั่นแหละที่ผมบอกนะ อันนี้ของ Everest ก็ยางก็เหมือนกันกับของพี่เลยเอายางมันไปใส่เลยไหม <laughs> เนี่ยยางเหมือนกันเลยแม็กก็ลายเดียวกันเลย นี่ครับ ตกอีกแล้ว ส่งพี่วุฒิครับ คืนนี้พี่วุฒิค้างแรมที่กรุงเทพแต่พรุ่งนี้เช้าพี่วุฒิมาก็ไม่เจอผมหรอก เพราะว่าผมน่าจะเดินทางออกจากกรุงเทพก่อนพี่วุฒิจะมากลัวพี่วุฒิ ฝนตกแล้ว
ตกปล่อยๆพี่ ไปแล้วพี่
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับผมขอบคุณครับพี่ ไป
เจอกันพรุ่งนี้แหละ
ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวไม่งั้นผมอาจจะไม่แน่ผมอาจจะรอ
รอหน่อย
แต่ถ้าหนิงมาเช้าอ่ะ ก็อาจจะรอ <laughs> แต่ถ้าหนิงมาสายผมก็รอไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> ครับผม ถอยมาคุณนินถอยมา ขึ้นรถแล้วครับมาส่งพี่วุฒิกับครูนิน เดี๋ยวน่าจะไปพักอยู่ที่ เพชรเกษมครับมันจะมีโรงแรมมีรีสอร์ทอยู่ตรงนั้น นะครับ ข้าง ศูนย์อีซูซุเพชรเกษมใกล้ๆกับโรงพยาบาล โรงพยาบาลอะไรนะเขาเรียกตรงนั้น ผมจำชื่อ วิชัยเวชอ๋อโรงพยาบาลวิชัยเวชนะครับ อะไรป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ถอยเลยถอยเลย ถอยมา ถอยมาเลยถอยมาเลย ไปเลยไปเลย นู่นเลยถอยไปกลับนู่นเลยนู่นลานกว้างๆนู่น นู่นลานกว้างๆลานที่เข้าจอดคราวที่แล้วอ่ะ ค่อยไม่มีรถ <laughs> โอ้
ถอยเป็นงู
ถอยเป็นงูเลยเลื้อยเป็นงูเลยครูนิน ไปแล้วครับ ดึกแล้วครูนินหิวข้าวแล้วเดี๋ยวน้ำหนักลด หักบดเลย ไปแล้ว นี่ มาส่งทางครับมาส่งทาง <laughs> ฝนก็ตกโอ้ เลขไมล์นี่ขึ้นท่วมแล้วรถคันนี้วิ่งเหลือเกิน ไปแล้วครับ เข้าบ้านนะครับก็พรุ่งนี้ก็มารอดูนะครับว่า ช่างหนิงจะมา reset ระบบนะครับเจ้าฟอร์ดของพี่วุฒิ นะ จะมา reset ระบบเจ้าฟอร์ดให้พี่วุฒิ ผม ไม่ได้อยู่ นะครับ ไม่ได้อยู่ ดูเขาเซตระบบนะ พี่วุฒิแกจะอยู่นะครับพี่วุฒิแกจะอยู่ดู นะก็ใครที่อยากดูก็ติดตามที่ช่องดัมซิ่งดินด่วนได้นะครับตอนที่เขาเซตระบบรอบสุดท้ายเนี่ยไม่รู้ว่าจะจบหรือไม่จบผมก็ไม่รู้แต่ผมภาวนายกมือท่วมหัวขอให้มันจบที่ช่างหนิงนะครับผม นะเราไม่ได้บอกว่า จะต้องให้ จบที่เรา 100% ไม่ใช่นะครับก็คืออันนี้ของอย่างนี้มันไม่แน่ไม่นอน นะพี่วุฒิก็บอกว่าอยากจะให้จบที่ช่างหนิงเลย นะครับจะได้ ไม่ต้องเสียเวลายกเข้าศูนย์ ต้องขับไปศูนย์อีกนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิด ไม่มี ข้อขัดข้องหรือติดปัญหาอะไรน่าจะจบที่ช่างหนิงนั่นแหละนะครับช่างหนิงน่าจะจบได้เลย นะครับส่วนพรุ่งนี้ผมก็จะเดินทาง ไปอุบล นะครับ ไปกับเจ้ารีโว4ประตูตัวเตี้ยผมนี่แหละนะครับโอ้ยเตี้ยจริงๆครับพี่น้องผมยืนนี่ผมยังสูงกว่ารถเลย <laughs> ผมอยากจะกลับมาใส่ยางเดิมแล้วแต่ผมหาขอบกระทะยังไม่ได้ผมใช้กระทะขอบ18ครับหน้า9หลัง10นะครับแต่ว่ามันเหลือแค่2ล้ออีก2ล้อ โดนซิลไปแล้วพี่น้องเขากิ๊กไปกินนะก็เลยเหลือแค่2ล้อ นะครับโดนขโมยล้อไป นะครับก็เลยต้องเอาขอบ17เนี่ยมาใส่ก่อน2เส้นดูดิ แม่บ้านผมพี่สาวผมขนอะไรมาขึ้นให้เต็มไปหมดเลยโอ้ยดู ปุ้ยตายแล้ว เยอะแยะเต็มไปหมดเลยในรถ โอ้ ตกลง <laughs> ตกลงแล้วนี่มันรถอะไรวะเนี่ย โอ้ ยิ่งกว่าไอ้นี่อีก ยิ่งกว่า ไอ้รถอะไรนะ เคอรี่ รับส่งถึงที่เลย นี่ เรียบร้อย นะครับ นี่พี่วุฒิถามว่านี่มันรถอะไร อันนี้ก็เป็นฟอร์ดนะครับ ฟอร์ดเอเวอเรสต์นะครับ อันนี้ก็ งานสีเสร็จแล้ว งานสีเสร็จแล้ว เหลือแค่ งาน ช่วงล่างครับ เนื่องจากว่าลูกค้า เอาของมาให้ยังไม่ครบ นะเจ้าของรถยังเอาของมาให้ไม่ครบ นี่อยู่นี่ ก็เหลือ ช่วงล่างเขานะครับ พวกลูกยงลูกยางอะไรคันนี้เขาซ่อมเงินสดนะครับ คันนี้ซ่อมเงินสด หมดไปแล้ว เอาเป็นว่าหมดไปแล้วเป็นแสน นะเฉพาะซื้ออะไร ก็หมดเป็นแสนแล้วทั้งที่ อะไรเก่านะไม่ใช่ว่าอะไรใหม่ด้วยนะครับนี่แหละการที่เรา จะมีรถแต่ละคันสักคันหนึ่งนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ถ้ามีแล้วก็ควรจะรักษาให้ดี นะครับ ดูแล ให้ดี อย่าได้ประมาทกับชีวิตนะครับเพราะว่าการประมาทกับชีวิต จุดจบของความประมาทก็คือ ไม่เสียหายด้านทรัพย์สินก็ ตัวเองก็บาดเจ็บไปด้วยนะครับ นี่ ตอนนี้ช่วงนี้รถก็เบาบาง รถไม่ค่อยเยอะครับช่วงนี้รถไม่ค่อยเยอะ มีไม่เท่าไหร่ รถในอู่ก็ มีไม่กี่คันนะครับรถที่มาซ่อมจริงๆ ก็มีจอดอยู่ข้างนอกนิดหน่อยแล้วก็ อันนี้ก็รถ พี่สาวอันนี้ก็รถ คู่เขย นู้นก็รถผมนั่นก็รถลูกค้าอยู่ฝั่งนู้นที่เป็นรถลูกค้าหมดก็มีแค่นั้นในรถที่บ้านก็จอดในนี้ก็3คันแล้วก็ปล่อยพื้นที่โล่งนะครับ แล้วก็รถรอจอดซ่อมอีกนะในห้องพ่นมีอีก2คันห้องละคัน อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่ คลิปต่อไปคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยฝนตกแบบนี้ ไม่ดี ต่อสุขภาพแน่นอน เอา ปิดไฟก่อน ลืมพี่น้อง ลืมปิดไฟนู่นตรงนู้นด้วย ผมก็ดู ความเรียบร้อยก่อนขึ้นบ้านอย่างเงี้ยตลอดนะครับ เป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใคร อยากจะดูการทำงานก็ค่อยเข้าไปดูในช่องดัมซิ่งดินด่วนของพี่วุฒิแล้วกันนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผม